สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาตังก้าสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะตั๊กแตนปาตังก้าสกลนครนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะตุ้งติ้งพามาเบิ่งนะคะตั๊กแตนนะคะ ใส่เสื้อกั๊กเป็นระดับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ้งติ้งกะนี่เลยค่ะ เปิดคอกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เปิดกรงเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สิสังเกตได้ว่านะคะ มันสิมักนะคะ ยามแดดออกตอนนี้ก็แดดอ่อนๆเนาะประมาณสี่ห้าโมงแลงค่ะ ทุกคนนี่ตุ้งติ้งให้เบิ่งใกล้ๆเด้อนี่ค่ะ ทุกคนตั๊กแตนใส่เสื้อกั๊กนะคะ ก็คือ ถ้าเปรียบคือคนก็คือประมาณอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าปีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือพร้อมที่สิเป็นสาวเป็นบ่าวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมที่สิตอนนี้ก็คือใส่เสื้อกั๊กก็คือพร้อมที่สิออกปีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พอมีปีกมีอย่างแล้วก็สิเริ่มวางไข่นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นเป็นสัตว์ที่ใหญ่เร็วแฮงค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตุ้งติ้งนะคะก็เคยเลี้ยงอย่างอื่นมาเนาะเคยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงอย่างมาตั๊กแตนนี่ถือว่าใหญ่เร็วที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะตั๊กแตนที่ตุ้งติ้งเลี้ยงอยู่นะคะ จะเป็นปาตังก้านะคะ อ่า เป็นโมจีนเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังใส่เสื้อกั๊กนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งใหญ่เร็วแฮงนะคะ ซึ่งถ้าย้อนไปแล้วนะคะกะสิตอนนี้ก็น่าจะครบเดือนแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเนาะยังยังบ่ครบดอก เพราะว่าตุ้งติ้งถ่ายคลิปกะคลิปแรกเลยนะคะ ที่ออกจากไข่เลยก็จะประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดต้นเดือนกรกฎาเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่อ่ะให้เบิ่งเนาะกะสิส่งแบบนี่นะคะ กระโดดไปกระโดดมาจับโทรศัพท์พร้อมบัดนี้เอาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ ว่านะคะตั๊กแตนที่ใส่เสื้อกั๊กเป็นแนวใดนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ บางตัวนะคะกะใหญ่ใหญ่กว่าหมู่เพราะหยังเพราะหยังล่ะเพราะว่ากินหลายค่ะ ทุกคนค่ะ มันก็จะมีบางตัวที่น้อยนะคะ อันนั้นก็คือกินบ่หลายถือหมู่แย่งกินเบิดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ประมาณนี้เด้อค่ะ ทุกคนเด้อนี่สำหรับลูกค้าท่านใดเนาะสนใจนะคะ อยากจองไข่ไว้นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ มาที่อ่าหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสิโทรมาตามเบอร์โทรที่ตุ้งติ้งขึ้นให้ตามเบอร์นี้นะคะ จะเป็นนุ่งหนิงนะคะ ที่รับสายซึ่งจะเป็นพี่สาวตุ้งติ้งนะคะ ที่เลี้ยงนะคะตั๊กแตนเป็นคนเลี้ยงมาโดยเฉพาะเลยค่ะที่มีประสบการณ์นะคะ หลายแฮงกว่าตุ้งติ้งนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเพราะว่าหนิงนี่สิอยู่นำตั๊กแตนตลอดเวลาเลยนะคะเซ็ตขี้เซ็ตเยี่ยวเนาะทุกคนเนาะเซ็ตขี้ตั๊กแตนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะนี่เก็บขี้เก็บเยี่ยวนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแนวใดแน่นะคะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะคะ มันกินหยังมันต้องการหยังแน่นะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะใครสงสัยนะคะ ขั้นตอนการเลี้ยงนะคะ ขั้นตอนใดก็สามารถติดต่อมาที่อ่า คิว อาร์ code นี้ได้ค่ะ ทุกคนค่ะทักไลน์มาได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะเป็นไผที่เล่นไลน์บ่เป็นนะคะกะทักอ่าโทรมาถามได้นะคะ ทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ สำหรับไผที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงนะคะ มันเป็นแนวใดน้อตุ้งติ้งเอ้ยมันใหญ่เร็วอยู่บ่ เฮาสิเลี้ยงได้อยู่บ่น้อแบบนี้นะเนาะเฮาบ่มีเวลานะคะ ทุกคนค่ะ ที่จริงแล้วเฮาก็บ่ได้เฝ้ามันตลอดเด้อทุกคนเด้อปล่อยใส่กรงแล้วก็เอาหญ้ามาให้มันทิ่มอึให้มันแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเฮานะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะตุ้งติ้งกะไปก่อนค่ะเดี๋ยวมื้อใหม่นะคะ ตุ้งติ้งสิมีหยังมาแชร์กะกดติดตามไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งปัญหาต่างๆนะคะ ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ หรือว่าเอาวิธีการแก้ไขนะคะ ถ้ามันเกิดแบบนี้เฮาสิแก้ไขแบบใดแบบใดนะคะ ทุกคนค่ะก็กดติดตามไว้เนาะทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube นี่สิหาง่ายแน่นะคะ ถ้าใครขี้คร้านหาคลิปนะคะ ก็แค่พิมพ์เข้าไปนะคะ ในช่อง YouTube กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อมันสิง่ายกว่านะคะ กว่าทางเพจเนาะ สำหรับมื้อนี้ตุ้งติ้งมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านหลายๆค่ะ ที่จองไข่มาตอนนี้คือล้นหลามเลยค่ะ ทุกคนค่ะจองไปฮอดสิงหาแล้วเด้อตอนนี้เด้อทุกคนเด้อฟ้าวเด้อเจ้าเด้อไผซี่กำลังใครที่กำลังตัดสินใจว่าอยากเลี้ยงนะคะ อยากลองเลี้ยงนะคะตั๊กแตนลองเบิ่งเนาะเป็นแนวใดเนาะนะคะ ทุกคนค่ะกะติดต่อมาหานุงนิงได้ค่ะ หรือตุ้งติ้งก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ